เก้า สาเหตุที่ทำให้ยิ่งหาเงินยิ่งจนได้แก่ หนึ่ง การใช้จ่ายเกินตัว แม้จะมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่หากไม่ควบคุมการใช้จ่ายก็จะส่งผลให้การเงินล้มเหลว ได้การใช้จ่ายเกินตัวหมายถึงการใช้เงินในปริมาณที่มากเกินไปเมื่อเทียบกับรายได้ที่มีหรือการใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นโดยไม่มีการควบคุมหรือวางแผน ซึ่งทำให้เกิดปัญหาทางการเงินในระยะยาวเช่นการเป็นหนี้หรือขาดเงินสำรองสำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดการใช้จ่ายเกินตัวทำให้ไม่สามารถเก็บออมเงินได้และส่งผลให้เกิดหนี้สิน หรือความเครียดทางการเงินได้คำแนะนำคือควรตั้งงบประมาณก่อ หาราใช้จ่ายให้เหมาะสมกับรายได้และพยายามใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น สอง ขาดการวางแผนการเงิน หากไม่มีการวางแผนการใช้เงินอย่างชัดเจน ก็อาจทำให้เงินที่หาได้ไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตการขาดการวางแผนการเงินหมายถึงการไม่เตรียมตัวหรืออาจไม่กำหนดกลยุทธ์ ในการจัดการรายได้และรายจ่ายอย่างงอมีระเบียบ โดยไม่มีกระบวนการในการประเมินค่าใช้จ่ายการออมเงิน หรือการลงทุนในอนาคต ซึ่งจะส่งผลให้ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงิน หรือจัดการกับปัญหาทางการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพการวางแผนการเงินที่ดีควรรวมถึงการตั้งเป้าหมายทางการเงิน ที่ชัดเจน การประเมินสถานะทางการเงินอย่างต่อเนื่อง การจัดสรรเงินสำหรับการออมการลงทุน และการลดหนี้เพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายแอร์ และมีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว สาม หนี้สิน การก่อหนี้สินสูงจนเกินไปทำให้รายได้ที่มีไม่พอสำหรับการชำระหนี้หนี้สินหมายถึงเงินที่ยืมมาจากบุคคล หรือสถาบันการเงินต่างๆ ซึ่งต้องคืนในภายหลังโดยมักจะมีการตกลงเรื่องอัตราดอกเบี้ย และระยะเวลาการชำระคืนการมีหนี้สิน เป็นภาระทางการเงินที่ต้องรับผิดชอบ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสถานการณ์เงินของบุคคลนั้น ในระยะยาวหากไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดการจัดการหนี้สิน ที่ดีควรเริ่มจากการวางแผนการชำระหนี้อย่างเป็นระบบ โดยการกำหนดลำดับความสำคัญในการชำระหนี้และหลีกเลี่ยงการก่อหนี้เพิ่มขึ้น หากไม่สามารถจัดการหนี้สิน ได้อย่างมีประสิทธิภาพอาจส่งผลให้เกิดปัญหาทางการเงินที่ยาวนานสี่ขาดการออม หากไม่ให้ความสำคัญกับการออมเงินในระยะยาวอาจจะทำให้ไม่มีเงินสำรองในยามฉุกเฉินการขาดการออมหมายถึงการไม่จัดสรรหรือเก็บออมเงินส่วนหนึ่งจากรายได้เพื่อใช้ในอนาคตหรือในยามที่จำเป็น ซึ่งอาจทำให้ไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือการบรรลุเป้าหมายทางการเงินในอนาคตได้เช่นการเกษียณ การซื้อบ้าน หรือการศึกษาต่อการออมเป็นสิ่งสำคัญในกอ หาระสร้างความมั่นคงทางการเงินการตั้งเป้าหมาย ในการออมและการมีวินัยในการเก็บเงิน จะช่วยให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ทางการเงินได้ดียิ่งขึ้น ห้า การละงอทุน ที่ไม่เหมาะสม การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงหรือไม่เข้าใจอาจทำให้สูญเสียเงินการลงทุน ที่ไม่เหมาะสมหมายถึงการเลือกลงทุนในสินทรัพย์หรือเครื่องมือมือทางการเงิน ที่มีความเสี่ยงสูงหรือไม่สอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินความสามารถในการรับความเสี่ยง หรือความรู้ที่มีเกี่ยวกับการลงทุน ซึ่งอาจทำให้สูญเสียเงินลงทุน หรือไม่สามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้การลงทุนที่เหมาะสมครบ วอนพิจารณาจากการกระจายความเสี่ยงการศึกษาหรือการให้คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน และการลงทุนในสินทรัพย์ที่สอดคล้องกับเป้าหมายการเงิน และความสามารถในการรับความเสี่ยงของตนเอง หก ความไม่รู้เรื่องการเงิน ขาดความรู้ในการบริหารเงิน และการลงทุนทำให้ไม่สามารถใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพ ความไม่รู้เรื่องการเงินหมายถึงการขาดความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารจัดการเงินการออมการลงทุน หรือการใช้จ่าย ซึ่งอาจทำให้บุคคลไม่สามารถตัดสินใจทางการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ และอาจส่งผลกระทบต่อสถานะทางการเงินในระยะยาวเช่นการเกิดหนี้สิน หรือการไม่มีเงินสำรองในกรณีฉุกเฉินการเพิ่มความรู้เรื่องการเงินเป็นสิ่งสำคัญโดยการศึกษา การจัดการการเงินพื้นฐานเช่นการทำงบประมาณการออมและการลงทุนอย่างมีระเบียบ หรือการขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญสามารถช่วยให้สามารถจัดการการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพและมั่นคงในระยะ ยาวเจ็ดรายได้ไม่เพียงพอ แม้จะมีการทำงานหนักแต่รายได้อาจยังไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตที่ต้องการ รายได้ไม่เพียงพอหมายถึงสถานการณ์ที่รายได้ที่ได้รับไม่สามารถครอบคลุมค่าใช้จ่าย ในชีวิตประจำวันหรือไม่สามารถรองรับความต้องการทางการเงินต่างๆได้ ซึ่งอาจทำให้ต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงิน เช่นการขาดแคลนเงินอสดการก่อหนี้ หรือการต้องตัดทอนคุณภาพชีวิต ในบางด้านการแก้ไขปัญหานี้อาจต้องพิจารณาเพิ่มรายได้เช่นการหางานเสริมหรือการพัฒนาทักษะเพื่อเพิ่มโอกาสในการได้รับเงินเดือนที่สูงขึ้น หรือการควบคุมค่าใช้จ่าย และวางแผนการเงินอย่างรอบคอบเพื่อให้สามารถอยู่รอดได้แม้รายได้จะไม่สูงมาก แปด ความไม่ยืดหยุ่น ในการหาเงิน การมีเพียงแหล่งรายได้เดียวทำให้เสี่ยงเมื่อเกิดปัญหาในการทำงานความไม่ยืดหยุ่น ในการหาเงินหมายถึงการที่บุคคล พึ่งพารายได้จากแหล่งเดียว หรือไม่สามารถปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์การเงินที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งทำให้การเงินมีความเสี่ยงสูง ในกรณีที่รายได้หลักหยุดชะงัก หรือไม่สามารถทำงานได้ในบางช่วงเวลาเช่นเมื่อเกิดปัญหาสุขภาพ การว่างงาน หรือเศรษฐกิจไม่ดีการแก้ไขปัญหาความไม่ยืดหยุ่น ในการหาเงินคือการมีแหล่งรายได้หลายทางเช่น การทำงานเสริม หรือการลงทุนในทักษะใหม่ๆ เพื่อให้สามารถปรับตัวและลดความเสี่ยงจากการ ระพึ่งพารายได้จากแหล่งเดียวเก้านิสัยการใช้เงินที่ไม่ดี การซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็นหรือใช้เงินตามอารมณ์ทำให้เงินอหมดเร็วนิสัยการใช้เงิน ที่ไม่ดีหมายถึงการใช้จ่ายอย่างไม่มีระเบียบ ไม่คำนึงถึงผลกระทบในระยะยาว หรือการใช้จ่ายยอดโดยไม่ตั้งใจ ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาทางการเงิน เช่นการขาดเงินออมการเป็นหนี้สิน หรือการไม่มีเงินสำรองในกรณีฉุกเฉินการแก้ไขนิสัยการใช้เงินที่ไม่ดีต้องเริ่มจากการตั้งงบประมาณการมีวินัยในการใช้จ่ายการออมเงินอย่างสม่ำเสมอ และการเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการการเงินอย่างมีระเบียบเพื่อให้ใส สามารถจัดการการเงินได้ดีและมีความมั่นคงทางการเงินในอนาคต การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงิน และมีกลยุทธ์ที่ดีสามารถช่วยให้การเงินมีเสถียรภาพมากขึ้น